2นี้ครับทุกคนเดี๋ยวรอทุกคนเข้ามาก่อนนะครับ
อ่ะ สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
จากปกติเป็นคนพูดมากนะวันนี้ไม่พูดเลยเหรอ
เฮ้ยพูด
ก็ สำหรับ จริงๆวันนี้ครับที่อยากให้ไลฟ์กันเพราะว่าอยากให้เหมือนแบบน้องๆได้มีโอกาส พูดกับทุกๆคนมีโอกาสเล่าแหละเอาจริงๆแล้วส่วนตัว ของผมกับทีมงานเองอะทราบมา ก็เกือบปีเนาะใกล้ๆปีหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเหมือน เอาจริงแล้วเหมือนน้อง จบการเรียนจาก
Mchoice เรา
โรงเรียนเราใช่แล้วก็กำลังจะไปต่อที่สถาบันใหม่ นะครับแล้วก็จริงๆแล้วสำหรับ ตอนนี้เราตอนที่น้องมาบอกเราก็ได้มีการคุยกันเนาะแล้วก็กับตัวมินเองก็รับรู้ มาตลอดด้วยนะครับแล้วก็มีการคุยกันอะไรต่างๆงานต่างๆที่มีเราก็พยายามเคลียร์ให้ไทม์ไลน์มันจบ เรียบร้อยตามจริงๆแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคืองานโฆษณา ของสองคนที่รับไว้ซึ่งอันสุดท้ายมันจะจบเดือนเมษา เดือนนี้นะครับเราก็เลยพยายามรับงานอะไรที่ไม่เอฟเฟกตัวไทม์ไลน์นี้งานอะไรที่สามารถจบ ได้ภายใน period เดือนเมษาปีนี้เราก็ยังทำอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นอย่างที่อยากให้ทุก คนมั่นใจได้เลยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องตั้งคำถามเลยคือเด็กทั้งสองคนรักกันมากๆนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับก็คือจริงๆแล้วทุกคน รักกันมากๆแล้วก็เอาจริงแล้วการตัดสินใจอันเนี้ยมันเป็นการตัดสินใจที่เราก็ support น้องด้วยนะครับก็ อยากให้ทุกคนติดตาม chapter ต่อๆไปของทั้งของปิงเองแล้วก็ของมีนด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรกันนะอย่างหนึ่งเลยก็คือทั้งสองคนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับตอนที่ปิงมาคุยก็ วันนั้นก็มาคุยกับผม ส่วนตัวพอคุยจบเสร็จปุ๊บเราก็ มีนัดคุยกับพี่มีนต่อนะครับซึ่งถ้าสังเกตว่าตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้มันผ่านมาระยะเวลา1 ปีเนาะพวกเขาก็ทำงานด้วยกันแบบ ไม่ได้มี เส้นอะไรมากั้นหรือว่าไม่ได้มีความรู้สึก tension หรืออะไรต่างๆก็ทำงานร่วมกันแบบเต็มที่มาจนถึงตอนนี้นะครับก็ เอาจริงๆแล้ว มันเป็นเหมือนที่ผมบอกแหละว่าน้องแบบไปอยู่อีกโรงเรียนนึงแค่นั้นเองแต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีทางที่จะไม่เจอกัน <laughs> ยังไงก็ต้องเจอกันนะครับแล้วก็เอาจริงๆแล้วมันก็ คือ เรียกว่า3 ปีที่ผ่านมามันรู้จักกันมาดีมากๆในหลายๆอย่างแล้วก็ทั้งสองคนเติบโตขึ้นพร้อมๆกันมีนเองก็โตขึ้นปิงเองก็โตขึ้นใน หลายๆอย่างก็อยากให้ ติดตาม บริบทใหม่ๆของน้องทั้งสองคนนะครับก็ ถ้า อยู่อโศก อยู่แถวนู้นแถวนี้อยู่ ต่างจังอยู่นู้นอยู่นี่ไม่มีคนกินข้าวด้วยก็
อืม
เรียกได้มากินข้าวได้บ้านเธอกับบ้านฉันก็คือ3
ได้ครับ
นาทีเท่านั้นเอง
ได้ครับ
แล้วก็ ว่างๆก็จะชวนไปดูแข่งบาสนะครับ
ได้ครับ
ใช่
แต่คืออ่ะแต่คือเราสองคนคือไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะครับทุกคนคือแบบว่า
ก็
ทั้งผมกับพี่มีนกับพี่ก้องอะไรเงี้ยคือเราแบบว่า เรา ปกติกันคือเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยจริงๆนะครับผมอยากให้ทุกคนแบบว่าสบายใจนะครับแล้วก็ แบบ พวกไงอ่ะเหมือนว่า เราก็เหมือนเดิมกันทุกอย่างนะครับผม
ใช่ครับผมไม่ว่าจะมีงานด้วยกันหรือว่าจะไม่มีงานด้วยกันพวกเราก็อยู่ข้างนอกเราก็เหมือนเดิมกันเป็นพี่น้องรักกันดี
ใช่แล้วก็เอาจริงๆแล้วหลังจากที่น้องมาบอกจะถามว่าเราแบบ ถามว่าตกใจไหมมันก็ต้องตกใจเนาะทุกคนแต่ว่ามันเป็นการตกใจที่มันก็แบบหลังจากนั้นปุ๊บเราก็มีการคุยกันอะไรต่างๆทีนี้พอหลังจากเราทราบเรื่องปุ๊บ ผมก็ เป็นคนที่ แน่นอนว่าเราเหมือนน้องกำลังจะ จบเรียนจากตรงนี้เนอะเราก็ต้องพยายามให้น้องไป ในที่ที่เราคิดว่าดีที่สุดสำหรับน้อง
ก็ support เหมือนเดิมนะครับเต็มที่ครับ
ใช่เราก็ ช่วยติดต่อประสานอะไรต่างๆทุกอย่างให้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแล้วยังไงมันก็เป็นน้องเป็นนุ่งเป็นอะไรต่างๆไปตลอด
อืม
นะครับ
ก็แบบว่าอยากให้แฟนคลับทุกๆคนนะครับก็ยัง support พวกเราเหมือนเดิมนะครับผม support ทั้งพี่มีน support ทั้งผมเลยนะครับว่าถึงไม่ว่าอนาคตแบบว่าพวกเราจะเป็นยังไงก็แบบว่าอยากให้
อืม
ยัง support กันเหมือนเดิมนะครับผม
เพราะว่าเราสองคนก็ยัง support กันเหมือนเดิมครับแบบทุกคนเลยในค่าย
ครับ
ครับก็จริงๆแล้วอย่างหนึ่งเลยคือ ขอบคุณสำหรับ ตอน ผมอะ 2-3 วันก่อนจะมาวันนี้เนี่ยก็คือมวลแบบว่าจนป่วยไปเลยก็คือแบบเอาจริงๆแล้วพอมันใกล้วันปุ๊บมันเหมือนแบบ
อืม
memory ดีๆมันเยอะมากนะครับแล้วก็ความทรงจำที่ดี
อืม
เยอะๆเลยอะมันเยอะมากไม่ใช่แค่กับน้องทั้งสองคนขอบคุณมากๆเลยสำหรับความทรงจำดีๆที่ทุกคนมอบให้กับตัวผมด้วยมีโอกาสได้ไปเจอ หลายๆคนจนคุ้นหน้าคุ้นตาหลายๆคนนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายๆปีก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็ คิดว่ามันจะเป็นความทรงจำที่ดีแล้วก็มันเป็นความทรงจำที่ทำให้น้องสองคนน่ะ กลายเป็นน้องสองคนทุกวันนี้นะครับแล้วก็จะโตจากตรงนี้ต่อไปก็อยากให้ทุกคน
อืม
support นะครับเด็กๆต่อในเส้นทางของเขานะครับก็ยังไงก็ยังมีตัวละครต่างๆเหล่านี้อยู่แน่นอน
โอเค อืม อืม แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่แบบว่า support พวกเรามาตั้งแต่แบบวันแรกจริงๆนะครับผมแล้วก็คนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่อะไรอย่างนี้ก็ คือจริงๆ คือผมก็รู้สึกว่าลำบากใจเหมือนกันนะครับที่แบบว่าจะต้องมาประกาศอะไรอย่างนี้ทุกคนฟังแต่คือ
ใช่
ผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเสียใจนะครับแบบว่า ยังไงดี คือไม่อยากให้ทุกคนเสียใจอะครับแบบ ยังไง
ไม่ก็แบบว่าก็ยังไงอ่ะคือมันเป็น
เออ แบบ
part แบบว่าการทำงานของแต่ละคนแล้วอันเนี้ยแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนแบบว่าถ้าชื่นชอบพวกเราสองโอ้ผมนะถ้าชื่นชอบพวกเราสองคนอยู่ก็แบบอยาก
เออ
support แบบว่างาน ต่อๆไปในอนาคตด้วย
อืม ก็ รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับ รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม
ก็สำหรับ ของน้องนะครับก็ เร็วๆนี้ก็จะมีก็จะทราบ นะครับว่า
ครับผม
งาน ต่อไปและ แล้วก็โรงเรียนใหม่แล้วก็ ครูฝั่งปกครองคนใหม่จะเป็นใครนะครับ
เราติดตามนี่อยากรู้เลยว่าเป็นอะไร
ก็
จริงเหรอ
ฝากติดตามด้วยก็เดี๋ยว
เฮ้ย
เร็วๆนี้จะไปส่งมอบตัว
อืม
แล้วส่งมอบตัวเราก็จะเตือนว่าเจอแน่
ไม่
แบบนี้
ไม่ ไม่ ไม่ถึงใครเจอ
หมายถึงครูฝ่ายปกครองคนใหม่
อ๋อ
บอกว่าเจอแน่ระวังไว้ให้ดีแบบนี้
อ่า ไม่คิด
ฉันไปดีกว่าให้พวกเธอได้คุยกับ
ฮะมันอยู่นี่
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปแล้วฉันก็มีฉันปิดไปเขาก็น่าจะอยากถ่ายกับพวกเธอสอง
เอาไหมเอามาเรื่อง อ๋อโอเค
ไม่มี
คน
โอเคอ่ะ
พูดจบแล้วเหรอ
ยังเดี๋ยวค่อยโผล่มา
อ๋อโอเค
แต่ว่าหนึ่งสิ่งคือพวกเราไม่ได้หายไปจากวงการบันเทิงนะพวกเรายังอยู่กันทั้งคนนะครับหมายว่าเราพวกเรายังอยู่กันทั้งคู่นะครับผมแต่ว่า
ใช่ครับ อยู่ทั้งคู่แต่แค่คนละ part กันเฉยๆคือแบบว่า คือปิงก็เพิ่ง20ใช่ป่ะ
ใช่
20แล้วแบบโอ้โหอนาคตในวงการอีกยาวไกลเลยอันนี้ก็พร้อมแบบว่าดูแลน้องแล้วก็ support น้องตลอดครับผมไม่ต้องห่วงเลยแบบว่าทั้งสองคนเราแล้วก็ผมแล้วก็ปิงก็
ครับผม
support กันตลอดคุยกันตลอดนู่นนี่นั่นเวลามีอะไรก็คุยกันตลอดครับ
ใช่ครับ
ใช่ก็ขอบคุณจริงๆก็อยากขอบคุณทุกคนที่แบบว่าผ่านอะไรด้วยกันมาตลอด 3 ปีนี้
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก ว่า นานเพราะว่าค่อนข้างนานครับ
น่านานมากแบบ แบบว่าจนแบบว่าเรากับแฟนคลับนี่แบบเหมือนแบบสนิทกันมากๆอะไรเงี้ยแบบว่า เล่นกันบ้างหยอกล้อกันบ้างมีกันบ้างเลยคือแบบโอ้โหมวลอันนี้คือแบบโอ้โหเป็นความทรงจำที่แบบดีมากๆเลยครับแบบมีความสุขมากๆครับ
ใช่ แต่แบบ โอ้ยแบบลำบากใจมากจริงๆแบบวันนี้แบบ
แต่เข้าใจนะ
คือแบบว่าไม่รู้ว่าแบบว่าจะมาไลฟ์แล้วแบบว่าจะพูดกับทุกคนยังไงดีเพราะว่า
อืม
เข้าใจเพราะว่ามันค่อนข้างแบบว่า ปุบปับมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ปรับปรับอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็โอ้เราก็คิดกันมาสักพักแล้วนะว่าแบบว่า
ใช่เราจริงๆเราคุยกันมาเป็น
จะวันไหนดีหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่
ใช่
อ่า เราก็ต้องแบบว่ามาเคลียร์ตรงนี้ก่อนที่แบบว่าน้องจะไปที่โรงเรียนใหม่นะครับผมแบบว่าเลยต้องแบบ ต้องปรับปรับอะไรอย่างงี้
ครับผม
แต่ก็ยังไงก็ด้วยความที่มันต้องเข้าโรงเรียนใหม่แบบปุบปับเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืมครับ
ก็ฝากดูด้วยว่าแบบโอ้บทบาทใหม่น้องหรือว่าแบบ part การทำงานน้องต่อไปเป็นไงนะก็ฝาก support ปิงด้วย
แต่ว่า จริงๆแล้วคือเรื่องเนี้ยครับเราคุยกันมาแบบว่าเป็นปีแล้วครับแบบว่า เราคุยกันมานานมากๆแล้วแล้วเราก็แบบว่าตกลงร่วมกันกับผมกับค่ายกับพี่ก้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตกลงร่วมกันแล้วก็แต่ทุกอย่างคือ เรียกว่าคุยกันด้วยดีจบกันด้วยดีทุกๆอย่างครับผมอันนี้คือทุกคนสบายใจได้จริงๆครับ แล้วก็ฝากทุกคน ติดตามพี่มีด้วยนะครับผม
เอาไม่แน่เราอาจจะได้ไปเจอกันในสักอีเวนต์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
พี่มี อืมได้
มันแน่
<laughs> ฝากติดตามนะครับตอนนี้พี่มีนก็มีละครมีหนังอยู่นะครับผมก็
<laughs> ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
เออ ลุยลุยลุย ด้อมคู่ยังมีอยู่ไหมก็
เรายังอยู่
ผมก็อยู่ที่เดิม
ใคร
แล้วก็มันอยู่บนตัวผมตลอดไม่ต้องห่วงครับทุกคนนะครับผม
เพราะว่าสิ่งอันนั้นที่ทุกคนเห็นเป็นไม่ใช่สติกเกอร์น้ำนะครับมันเป็นของจริง
ไม่ผมเขียนเมจิกทุกวัน
ฮะ คืออะไร
ตื่นมาเขียน
คืออะไร
ไม่ใช่รอยสักพี่มีน
เลยครับ
อ๋อ
ผมเขียนเมจิกทุกวันครับ เอาน่าก็ถือว่า เต็มที่ครับ
คิดคำพูดไม่ออกแล้วนะ
เออไม่รู้จะพูดอะไร
อะไรนะ
ไม่ออกจะพูดอะไรดี
ยังไม่เคยได้เจอเลย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
เดี๋ยวได้เจอ
งั้น
มี
เดี๋ยวได้เจอแน่นอน
โอกาสได้เจอนะครับผมเดี๋ยวมีโอกาสได้เจอนะครับ
ครับ
แต่บอกอีกครั้งหนึ่งย้ำอีกทีหนึ่งเลยว่าคือ ไม่มีใครมีปัญหาอะไรกันไม่มีใครทะเลาะกันนะตอนที่
ครับผม
เอาจริงตอนที่เจ้านี่มาคุยอ่ะ เจ้านี่ก็พูดไปร้องไห้ไป
พูดทำไมเนี่ย
อะ
โอ้โหอ๋อ
ทำไมล่ะก็ฉันก็บอกเธอเป็นคนเธอเซนซิทีฟไง
อ๋ออ๋อโอเค
คือแบบว่าไม่ได้
ก็
โหนี่เขาก็น้ำตาคลอค่ะ
เออ
คือคิดว่าคงสละตะในหัวตัวเองมาหลายวันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็คือจริงๆแล้วเราก็เข้าใจได้เนาะนี่ก็เข้าใจได้คือเป็น opportunity ที่มันก็เกิดขึ้นหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้ว
ไม่ได้ ใช่
ก็แค่ย้ายโรงเรียน
ในโรงเรียน
ใช่ จากกทไปอยู่อัสสัมธนแค่นั้นเอง
โอ้
ก็ไม่มีอะไรครับทุกคนก็อยากจะบอกว่าเหมือนที่บอกนะถ้าสังเกตดูคือตั้งแต่เมษาปีที่แล้วรู้เรื่องทุกคนก็ยัง
ใช่
ปฏิบัติกับน้อง
เอาจริงแบบว่า
เหมือนเดิมตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมา
ไม่ได้ ใช่ไม่ ได้มีแค่พี่ก้องกับผมที่ช็อกคือคนในค่ายก็ช็อก่
ใช
ที่รู้ว่าเออน้องจะย้ายอะไรอย่างเงี้ย ก็ช็อกกันเพราะแบบว่าจริงๆปิงตอนอยู่ในค่ายนี่คือแบบน่ารักกันทุกคนมากๆแบบสร้างเสียงเฮฮานู่นนี่นั่น
เฮ้ย
อะไร
ให้พูดใหม่
เรื่องจริงครับ
อ๋อเหรอ
จริงๆ นั่นแหละฮะก็ คือช็อกแต่ด้วยความที่มันผ่านอะไรมาด้วยกันมาก็เข้าใจได้อะผมแล้วอีกอย่างแบบ
อืม
ผมก็เคยเหมือนกันเคยย้ายโรงเรียนเหมือนกันอย่างนี้นี่ว่ามันก็แบบเป็นตามที่แบบว่าเรามองอนาคตของตัวเองไว้ก็เคารพการตัดสินใจของทุกคนเลยครับ
อืม
เจ็บ
เจ็บเหรอ อืม ก็ ไม่ต้องเสียใจนะครับทุกคน
แต่ก็ยังเหมือนเดิมนะ
เรายังอยู่ตรงนี้นะครับเราอยู่ตรงนี้เสมอนะครับ
แต่แค่ part ทำงานอาจจะมีแบบ เปลี่ยนแปลงเล็กน้อย
ใช่ อืม ก็วันนี้ก็อย่าลืม ทานข้าวกันด้วยนะครับผม
ครับผมพักผ่อนเยอะๆครับผม
อย่าลืม พักผ่อนเยอะๆนะครับ
เชื่อดิแบบว่าผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนอาจจะแบบว่าอาจจะแบบเตรียมตัวไม่ทันเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันแบบปุบปับเลยแต่ผมว่างานในอนาคตของ ปิงนี่คือแบบโอ้โหทุกคนอาจจะ ว้าวอะไรเงี้ยเชื่อดิ
โอ้โหนี่ยังไม่รู้เลยเนี่ยคือเกิดแรงมากนี่ยังไม่รู้เรื่องเลย
เชื่อดิ นี่โอ้โหพี่ตาถึงไอ้น้อง
จริงเหรอ
เออ
นี่เกิดนี่ตัวนี้ยังไม่รู้เรื่องเลยเลยนะ
พี่รู้เลย เออพี่แบบมองการไกลอยู่แล้ว
จริงเหรอ
ใช่
เนี่ยนะคนทุกคนรอติดตามนะพี่มีนสูง2 เมตรครับ
โอ้โหทุกวันนี้คือเดินเดินเข้าประตูบ้านต้องก้มหัวแล้วเนี่ย
ขอได้อย่างนั้นน่ะเอางี้ เมื่อกี้อ่านคอมเมนต์หนึ่ง
ครับผม
คนบอกว่า ไม่มีเจอแล้วหรอ
อะไรนะ
ไม่แบบว่า อืม
อ้าวไปไหนอะ
ก็ให้มีฉันมาอยู่ตรงนั้นเขาก็แคปไม่ได้เผื่อเขาถ่ายรูป
อ๋อ
เมื่อยเหมือนกันนะนั่งข้างล่าง
เหนื่อยนะ
เมื่อย แต่ไปอยู่โรงเรียนใหม่นี้ต้องไปร้านตัดผมที่อื่นอีกปะ
เอ้ยเออ
อยากรู้อะ
เป็นคำถามที่กำลังจะมาถามอยู่พอดีเลย
อยากรู้อะ <laughs> อันนี้คือยังให้มาตัดผมอยู่ได้ไหม
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอา
ยังให้มาตัดผมอยู่ไหมฮะ ที่ร้าน อันนี้คิดเงินแล้วใช่ไหมถ้าย้ายโรงเรียนต้องคิดเงินปะ
เป็นราคาพิเศษบวกแบบ 30 เท่า
ราคาพิเศษ
โอ้โห
โอ้ ปิงเปลี่ยนร้านปิง
เปลี่ยนเลยครับ30 เท่าผมจ่ายไม่ไหว
ถามต่อหน่อยเผื่อมีคน
Support ตลอดไปครับไม่ว่าจะอยู่โรงเรียนไหนหรือส่วนไหนก็จะ support ตลอดไปครับขอบคุณครับ
ผมว่า คนที่เป็นแบบว่าชาว Area 86 จริงๆนะเขาจะ อยู่แน่นอนไม่ต้องห่วงครับไม่ว่าแต่ละคนจะมีงานที่ไหนหรือว่าอะไรนะทุกคนก็ มันก็จะเชื่อมกันหมดนะผมว่านะ
ครับผม
ผมก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกคนนะครับ
ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ก็จริงๆแบบว่าตอนที่ค่ายประกาศไปผมก็อ่านคอมเมนต์บ้างนะแบบ feedback ต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็แบบ เออก็เคารพการตัดสินใจของทุกคนอะไรเงี้ยแต่ผมก็โหขอบคุณมากๆเลยตอนแรกผมคิดว่าแบบเออทุกคนจะเป็นอะไรกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ย ก็แอบเป็นห่วงนะแต่สุดท้ายเราก็แบบเออเราก็ต้อง อยู่กับสิ่งนี้ให้ได้ว่าแบบว่าเออแบบว่าแต่ละคนก็ต้องไป หาประสบการณ์ให้ตัวเองในทางของตัวเอง
ไม่ต้องห่วงครับเขาโยงได้ทุกอีเวนต์
อืม
สาววายเก่งอยู่แล้วครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆการ support ตั้งแต่ วันที่เราแบบว่าเริ่มแบบว่า เข้าวงการมาด้วยกันนะครับแล้วก็จนถึงทุกวันนี้ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆจริงๆนะครับที่แบบว่า อยู่กับเรามาแบบนานมากๆตลอดเวลาตลอดระยะเวลา2-3 ปีนี้นะครับก็ ขอบคุณมากๆจริงๆครับไม่มีคำไหนนอกจากคำว่าขอบคุณจริงๆนะครับผมแล้วก็ อย่างที่ผมบอกเสมอว่าถ้าไม่มีแฟนคลับก็ไม่มีเรานะครับอันนี้คือพูด ทุกครั้งพูดตลอดนะครับผม แล้วก็
ว่าไงคะเค
มา
เคมีปอหออะไรอีกคะ
เขาชอบพูดกันว่าอะไรนะงานเลี้ยงย่อม
ย่อมมี
มีวันเลิกลา
แต่เธอเลี้ยงแล้วเลี้ยงอีกเธอเลี้ยงไม่หยุดเลยงานเลี้ยงเธออะ ไม่เลิกสักที
ก็
อืม
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณทุกคนเหมือนกันครับ
แต่ร้านตัดผมเขาจะคิดตังค์เพิ่ม30เท่าไหมผมไม่รู้ว่าผมตัดเสร็จผมวิ่งออกร้านเลยอะ <laughs> สระเสร็จปุ๊บสระปุ๊บสัดปุ๊บผมวิ่งเลย
วิ่งเลย
ไม่สนครับ
ค่อยมาเป่าที่บ้านก็ได้
ใช่ผมไม่แห้งไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวิ่งก็เป่าเอง
<laughs>
<laughs> ทำท่าน่ารักหน่อย เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่โยอ่ะพี่โยปั่นอ่ะ คือจริง
ฮะ
เออพูดดิ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ก็ กินข้าว
ดีนะตอนนั้นยังไม่จ่ายตังค์
ว้ายอุ้ย สุดยอด อ่ะ
มีใครมีคำถามอะไรอีกไหม ห้าคำถาม
ส่วนมากนี่มีแต่ผู้ติดตามใช่ไหม
อ่ะเรา ถ่ายรูปกันหน่อยไหม
โอเคถ่ายรูป
มาเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าทุกคน
ได้ถ่ายรูปกับเคกับรูปหนึ่งมา
ไม่
ทำไมอ่ะ หน่อย ไม่เคได้แล้วไม่เคได้แล้ว
เมื่อกี้มันเสยไงเคมันมีข้างบนน่ะ
อ่าโอเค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  อ๋อ อ่า
ให้กล้อง
อ่าท่าไหน อ่าอ่า
ได้
อ่าหูมีหู เคมีกล้องกดเกินอ่ะ
โอ๊ย
คือเคโอ้ย วันนี้ก็
เนี่ยก็ขอบคุณมากๆนะครับจริงๆแบบว่า
พักผ่อนนะครับ
ขอบคุณทุกคนทุกวันแหละเนาะที่แบบทำให้พวกเรามีถึงทุกวันนี้นะฮะยังไงก็ เอาเราแบบว่าพักผ่อนเยอะนะครับผมยังเป็นห่วงทุกคนเสมอนะไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็
ครับผม
ว่างๆถ้าแบบแต่ละคนมีงานนี่คือถ้าน้องมีงานถ้านี่ว่างเดี๋ยวไปหาอะไรเงี้ย
อืม
แน่นอนถ้าทุกคนว่างก็มาหาน้องมาหา
ครับ
ทุกคนด้วยนะ
เช่น ครับผมเช่นกันครับ ก็วันนี้ก็ อ่า ทำไมอ่ะ กินข้าวดื่มน้ำพักผ่อน
ครับผมเหมือนเดิม
ตามอัธยาศัยนะครับ
รักษาสุขภาพด้วยค่ะเฮงๆรวยๆค่ะ
ครับผม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปในอนาคตด้วยนะครับว่าพวกเราสองคนจะไปทำอะไร ไปอยู่ใน บริบทไหนหรือว่าไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับผมก็
ครับผม
ฝากทุกคนติดตามพวกเราแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราสองคน ด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะพักผ่อนพักผ่อน
พักผ่อนนะครับบ๊ายบาย
เจอกันนะทุกคน
บ๊ายบายครับ
บาย
บ๊ายบาย